ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปนะคะ มีชื่อว่า mitsumine จินจะค่ะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของไซตามะนะ แล้วก็ไปดูว่าตลอดเส้นทางเนี่ยเราจะได้เจอใบไม้เปลี่ยนสีอย่างที่เราคิดหรือเปล่า สวยมาก ว้าวมาก เพราะว่ามันมีแบบใบไม้เปลี่ยนสีอะตลอดเส้นทางเลย
ภูเขานะที่ อยู่ด้านหน้าเรานะสีส้มหมดเลย นี่นะเวลามันโดนแดด
สวยมากเลยอ่ะ
มันก็จะสวยงามแบบนี้นะ
เฮ้ยมีกวางด้วยทุกคน กวางตูดขาวเอาจริงนะแค่ได้มาชมใบไม้เปลี่ยนสีในวิว สูงนะคะ ในบรรยากาศที่เราไม่คุ้นตามันก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ มีร้านขายของโอมิยาเกะนะคะหรือว่าของฝากตรงนี้ด้วย ที่นี่ก็คือศาลเจ้า mitsumine นะคะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่นิกายชินโตอายุราว 1,200 ปี และถือได้เสาโทริอิที่มีความแปลกตามากๆนะคะ เพราะว่ามี3เสามาตั้งรวมกัน ด้านล่างเนี่ยก็เป็นเมืองชิชิบุนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยภูเขาสวยสุดๆไปเลย ตรงนี้นะคะ โอ้โห แถวยาวมากเลยทุกคน ต้นไม้คู่นะคะ ที่อยู่หน้าศาลเจ้านะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลย เดี๋ยวเรามาขอพรกัน มีความรู้สึกแบบ คล้ายกับนิโก้อะทุกคน เพราะว่าตัวอาคารเขาจะมีแบบสีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปกัน
สวัสดีค่ะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้เราสองคนจะพาเพื่อนๆไปชมใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ที่จังหวัดไซตามะ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปนะคะ มีชื่อว่า mitsumine จินจะค่ะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของไซตามะนะ แล้วก็ไปดูว่าตลอดเส้นทางเนี่ยเราจะได้เจอใบไม้เปลี่ยนสีอย่างที่เราคิดหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามพวกเราไปชมกันต่อในคลิปได้เลยค่ะ
The way you laugh in a photograph. You say you're shy, but I really don't know why. 'Cause you light the room like a flower bloom. It don't start till you get here. It don't feel right unless you're near. I wanna be where you are. So I kiss you till I'm a shooting star. 'Cause you make the moment. Oh, you make the moment. How you Always make the moments. Oh, you make the moments. When I feel your heart being close to mine, reminds me that everything's gonna be fine. So let's create new memories we can start now that you're here. It just feels right when you are near. I wanna be where you are. So I catch the tail of a shooting star. Oh, 'cause you make the moment. Oh, you make the moment. Oh, you always make the moment. Oh, you make the moment. 'Cause you make the moment.
นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้านะครับ ก่อนจะไปจอดรถ
ใช่รถเยอะมาก
ซึ่ง จะบอกว่าที่เยอะเพราะว่า 1 วันนี้เป็นวันเสาร์ 2ก็คืออากาศดี
อือหือ อือหือ
ส่วน 3 ก็คือ จะบอกว่ามันเป็นช่วงพีคของใบไม้แดงพอดี
ที่ อือหือ
นะครับ ก็ทำให้ รถเนี่ยต้องรอเข้านะ เพราะว่าถ้าไม่มีรถออกเราก็ไม่มีที่จอดรถนะครับ เขาก็จะใช้ระบบ
First come
ไม่ก็คือปิดประตูอ่ะพูดง่ายๆ
ไม่ใช่ first in first out อืม ใช่
ถ้าไม่มีช่องว่างเขาเราก็เข้าไปจอดไม่ได้นะ ไม่ใช่ไปเข้าไปวนหากันนะฮะ
อืม
ก็เป็นระบบแบบนี้นะครับ ก็ เรามาถึงประมาณบ่ายสองนะตอนนี้ก็บ่ายสองจะ40แล้วก็ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ ก็รอลุ้นกันว่าเราจะได้ที่จอดรถสักตอนกี่โมงนะครับ เป็นไงสาวแซบระหว่างทางที่ชมกันมาเมื่อกี้
สวยมากว้าวมากเพราะว่ามันมีแบบใบไม้เปลี่ยนสีอะตลอดเส้นทางเลยต่อให้แบบรถติดอะเราก็ไม่เบื่อเพราะว่าเราได้ชมวิวข้างทางได้แนบภาพไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ จริง
ก็อันนี้อากาศนะวันนี้19องศาแต่ว่ามันเป็น19องศาของที่อยู่ด้านล่างตอนนี้เราขึ้นมาด้านบนแบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต มันไม่มีอะนะ
ประมาณ16องศานะ
เออก็จะแบบหนาวกว่าข้างล่างนิดนึง
ใน รถบอกว่า16องศานะครับ ก็นี่จะเห็นว่าภาพบรรยากาศของ ภูเขานะที่ อยู่ด้านหน้าเรานะสีส้มหมดเลย นี่นะครับภาพบรรยากาศภูเขาด้านหน้าสีส้มหมดเลย อันนี้ก็รถทยอยออกมาน้อยมากเลยนะเราก็ต้องรอกันไปเป็นคันๆนะครับถ้าไม่มี นักท่องเที่ยวออกมาเราก็เข้าไปไม่ได้นะครับ เขาก็จะมีคนเช็คอยู่เลยว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ ตรงนี้สวยมากเลยนะยังส้มอยู่นะครับ ก็ต้องไปดูกันลุ้นกันนะครับ ว่าข้างบนศาลเจ้าเนี่ยจะมี่
ศาลเจ้าใช
ความหย่อยหรือความสด แดงแดงเดือดแค่ไหนนะ โอเคครับ ค่าที่จอดรถนะครับ ก็คิดเป็น 1 ครั้ง 520 เยนนะครับสำหรับรถทั่วไป ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็ 210 เยนนะ รถขนาดกลาง 1,000 แล้วก็รถบรรทุก 1,570 หรือว่ารถบัสนะ ก็ จอดครั้งเดียวนะครับ จะนานเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ คิดว่าศาลเจ้าน่าจะปิด6โมงเย็นนะครับ ก็ต้องออก โอเค
Hello, the weather is sunny. Look up, oh, what a clear day. Sparrows flying happy over me. Flowers are blooming around us, and you can't stop laughing at things the way they have turned to be. Oh, oh, what a day. Kind of magic is in the air. I feel like flying away, like two kites, just me and you, hooray. Hello, the sun is shining through trees, rays are sparkling. I feel happiness all around me. Ooh.
ตอนนี้กลับชอบรถติด
Hello, the weather is sunny. Look up, oh, what a clear day. Sparrows flying happy over me. Flowers are blooming around us, and you can't stop laughing at things the way they have turned to be.
ในที่สุดเราก็ได้ที่จอดรถนะครับ แล้วก็มาถึง จุดทางเข้านะ สาวแซบก็กำลัง ถ่ายรูปงามๆให้เพื่อนๆชมนะครับ นี่นะเวลามันโดนแดด
สวยมากเลยอ่ะ
มันก็จะสวยงามแบบนี้นะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงพีคนะครับ ประมาณ เขาบอกประมาณ 80% แล้ว บางต้นก็ร่วงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เห็นสองเราก็หน่อย
เย้
ก็ กว่าจะได้มาขึ้นมานะ
ใช่
เอาไป
ถ่ายรูปกัน
เอาถ่ายรูปใช่ไหม
อืม
นี่นะครับ สวยมากเลยต้นนี้ ก็คิดว่าถ้าเรามีบ้านเราก็จะปลูกสักต้นนะ แต่ไม่ใหญ่มากครับ ความงามของใบไม้แดงนะครับ ในช่วงที่กำลังพีคนะ
Hello, the weather is sunny. Look up, oh, what a clear day. Sparrows flying happy over me.
Flowers are blooming around us, and you can't stop laughing at things the way they have turned to be. Oh, oh, what a day, kind of magic is in the air. I feel like flying away, like two kites, just me and you, hooray. Hello, the sun is shining through trees, rays are sparkling. I feel happiness all around me. Oh, what a day, I feel like floating away as a cloud so light. You make me feel like this today. Hello, the weather is sunny. Look up, oh, what a clear day. Sparrows flying happy over me.
ตอนนี้นะคะก็อยู่ระหว่างทางเดินนะ ที่สาวแซ่บจะเดินขึ้นไปยังศาลเจ้า Mitsumine นะคะ จริงๆเราเคยมาถ่ายที่นี่แล้วนะ ในช่วงฤดูหนาว แต่ว่าตอนนี้เรามากันในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะ วิวสวยมากนี่ให้เพื่อนๆดู ดูแบบไม่มีสาวแซ่บนะ เราจะได้เห็นวิวภูเขาโอบล้อม เดี๋ยวมันจะมีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆเลย เพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศของเมืองชิชิบุนะ เพราะว่าศาลเจ้าเนี้ยเขาอยู่ในเมืองชิชิบุในจังหวัดไซตามะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สวยมากๆ ด้านหน้าก็มีต้นหญ้าแพมพาสนะคะ มีภูเขา แล้วก็มีพระอาทิตย์ มันจะมีความย้อนแสงนิดหน่อย แต่สวยมากๆ เฮ้ย มีกวางด้วยทุกคน กวางตูดขาว เห็นกวางด้วย กวางร้อง ไม่ใช่นาราแต่เราก็เจอกวางนะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะคะ ระหว่างทางเดิน ก็มีคนท้องถิ่นนะคะ มาเที่ยวกัน ว่าวันนี้อากาศดีมากๆนะคะ มีร้านขายของโอมิยาเกะนะคะ หรือว่าของฝากตรงนี้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ได้รับความนิยมในจังหวัดไซตามะ เฮ้ย ตรงนี้สวยจัง สวยมากเลยอะ เอาจริงๆนะ แค่ได้มาชมใบไม้เปลี่ยนสีในวิวสูงนะคะ ในบรรยากาศที่เราไม่คุ้นตา มันก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ โดยเฉพาะตรงนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลย โอ้ อันนี้เขาก็กินอะไรกันนะ หอมมากเลยอ่ะ เป็นมันเผาค่ะ มันเผาที่เขาปั้นเป็นก้อนๆนะคะ แล้วก็ราดมิโซะ เดี๋ยวพี่อบเริ่มหิวแน่เลย วาราจิคัตสึใช่ไหม อันนี้ก็เป็นเมนูท้องถิ่นนะคะ วาราจิคัตสึ คัตสึด้งนะคะ ก็คือเขาเอาหมูทอดเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็โปะข้าว อารมณ์คล้ายๆกับสนิเชลนะคะ ของออสเตรีย แต่อันนี้เป็นเมนูท้องถิ่นนะคะ คำว่าวาราจิเนี่ยแปลว่ารองเท้าฟางนะ ก็เป็นเมนูของจังหวัดไซตามะ สาวแซ่บเคยรีวิวแล้วนะ เพื่อนๆย้อนชมได้ในคลิปไซตามะฤดูหนาว อันนี้ก็เป็นโซบะค่ะ คึกคักมากเลยอ่ะ มีความแบบ local สุดๆนะที่นี่ก็คือศาลเจ้า mitsumine นะคะ เป็นศาลเจ้าเก่าแก่นิกายชินโต อายุราว 1,200 ปี และถือได้ว่าเป็น power spot ของจังหวัดไซตามะ ที่นี่จะมีเสาโทริอิ ที่มีความแปลกตามากๆนะคะ เพราะว่ามี3เสามาตั้งรวมกัน แล้วก็มีโคมะอินุนะคะ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้าด้วย เนื่องจากตัวศาลเจ้าเนี่ยอยู่บนเขาที่มีความสูง 1,100 เมตรจากน้ำทะเลดังนั้นระหว่างทางเนี่ยจึงเป็นทางที่เดินขึ้นเนินนะคะ สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเดินลำบากยากสักนิดนึง นี่นะคะ รูปปั้นที่อยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นโคมะอินุนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ระหว่างทางเป็นแบบทางเนินนะคะ เดินยากนิดนึง จริงๆสาวแซ่บเคยมาที่นี่แล้วนะคะ วันนี้ก็คนมาเยอะน่าดูเลย โอเค เดี๋ยวไปกันนะคะ ว้าว สวยงามมากเลย ก็ใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ มีบางจุดที่เปลี่ยนแล้วร่วงแล้ว แต่ว่าบางจุดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอต้นสนนะ เพียบเลย ลำต้นสวยงามมาก ตั้งตรงนะคะ อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ เพราะว่าเดินขึ้นเนินเหนื่อยมาก เดี๋ยวไปชมด้านบนกันเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะ สาวแซ่บก็เดินมาจนถึง เขาเรียกอะไรอะ เสาโทริอินะ อีกจุดหนึ่งที่แบบสวยงามมากๆนะ นี่ค่ะ เราเคยมาถ่ายตรงนี้ แต่ตอนนั้นที่มาแบบหิมะตกสวยสุดๆไปเลย ตรงนี้นะคะ ถ่ายรูปกันหน่อยไหมพี่ยศ
อืม
สวยเนาะ
สวยมากเลย
มากี่ฤดูก็สวยนะ
ต่างอารมณ์กับคนละหิมะเลย
เนาะตอนหิมะตกก็อีกฟีลหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ก็เป็นอีกทางเดินหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้กัน เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ มุมสูง จะได้เห็นวิวของชิชิบุนะ แบบ 360 องศา ที่สาวแซ่บมานี่ยังไม่เจอชาวต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแหละ คนท้องถิ่นมาเที่ยวกันเอง จะบอกว่าที่เนี่ยมาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยนะ แต่ละฤดูเขาก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ โอเค เดี๋ยวว่าให้ไปชมวิวเลยค่ะ ว้าว วันนี้ต้องบอกเลยว่าว้าวมากนะคะ นี่เป็นมุมที่เรามองจากด้านบนนะคะ บนยอดเขา mitsumine เนาะ ด้านล่างเนี่ยก็เป็นเมืองชิชิบุนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยภูเขา วันนี้นะแอบเสียใจนิดนึงมีเมฆนะคะ
อืม
มีเหมือนหมอกลงเบาๆนะคะ
เหมือนหมอกมากกว่าไม่ใช่อุงไกเขาบอกไม่ใช่ทะเลหมอก
ถ้าไม่มีเมฆนะ
เหมือนควันอะไรอย่าง
ตรงเนี้ยจะสวยมาก เพราะว่าเราจะมองเห็นภูเขาอะเปลี่ยนสี
แดงมากเลย
แหละใช่ แล้วก็มุมไกลๆเล็กๆนะคะ นั่นก็เป็นวิวเมืองค่ะ สวยงามมากเลย
ด้านบนมองไม่เห็นด้วยนะ เมฆมาบัง
ใช่ แล้วพรุ่งนี้ก็ฝนจะตกแล้ว
อืม
ส่วนด้านล่างก็เป็นต้นสนนะคะ นี่ก็คือเป็นความงดงามตามทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ได้รับความนิยมมาก หลายๆคนก็มาออกเดทที่นี่มาขอพรกันที่นี่นะคะ หลังจากชมวิวเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปยังศาลเจ้ากันต่อนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะมืดไปกว่านี้นะ อบรุงสาวแซ่บนี่เป็นสายตื่นสายนะคะ จริงๆปึ๊บปั๊บมาก ทริปเราทุกทริปจะไม่มีการ plan ล่วงหน้านะ น้อยครั้งมากนะคะ อันนี้คือแบบตัดสินใจปึ๊บปั๊บมาเลย เดี๋ยวเราจะเดินลอดซุ้มประตูนี้ไปกันนะคะ ด้านหน้าก็มีรูปปั้นนะ น่าจะเป็นโคมาอินุหรือเปล่านะ หรือสุนัขจิ้งจอกนี่แหละ โอเค ไปกันเลยนะคะ ตรงนี้แบบร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลย ว่าพระอาทิตย์ก็ เริ่มคล้อยต่ำลงเรื่อยๆนะคะ นี้ ชาวญี่ปุ่นนะก็มาเที่ยวกัน ทั้งครอบครัวคู่รักนะคะ ตรงพี่อบลุงยืนนี้แบบว่าสวยมากเนี่ยค่ะ จน คนญี่ปุ่นแบบต้องแวะถ่ายรูปนะ เราจะเห็นแสง พระอาทิตย์นะ มันแบบ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเข้ามานะคะ โอ้สวยงามมาก ปีนี้แบบ fulfill มากสำหรับสาวแซ่บนะ จังหวัดไซตามะนี้มีอะไรน่าเที่ยวเยอะแยะมากมาย ไซตามะนี้เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ อย่างบางคนบอกว่า อ้าว อยู่ไซตามะ ทำไมไม่รู้จักคนนั้นล่ะ ทำไมไม่รู้จักสถานที่นี้ล่ะ คือมันกว้างมาก อารมณ์แบบว่า เหมือน จะเปรียบเทียบจังหวัดอะไรดี ที่แบบแต่ละอำเภอมันอยู่ไกลกันอะไรเงี้ย อย่างที่เนี่ยค่ะ สาวแซ่บขับรถมาจากบ้านก็2 ชั่วโมงนะคะ ขับรถแบบเกือบๆไปฟูจิได้เลยอะ แต่ก็คุ้มมาก ถึงแม้จะเป็น เส้นทางที่แบบค่อนข้างไกลนะคะ แต่บรรยากาศดีมากๆ อันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ ที่ลำต้นแบบตั้งตรงมากๆ เนี่ยค่ะ ระหว่างทางเดินเราก็จะเจอต้นสนเยอะแยะมากมายนะคะ ร่มรื่นด้วย ดูขลังด้วยนะคะ โอ้โห แถวยาวมากเลยทุกคน เดี๋ยวสาวแซ่บไปหาพี่รุ่งก่อนนะคะ อันนี้เป็นแถวที่เขาต่อไปไหว้ศาลเจ้านะคะ คนเยอะมากๆเลย แต่สาวแซ่บคงไม่ได้ต่อแถวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไปยืนไหว้ข้างๆเอานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นบริเวณต้นไม้คู่นะคะ ที่อยู่หน้าศาลเจ้านะ ศักดิ์สิทธิ์มากเลย เดี๋ยวเรามาขอพรกัน ก็เป็นอีกหนึ่ง power spot นะคะ อ้าวพี่อ๊อฟขอพรกันแล้ว ขอพรก่อนนะ
มีต้นสนซีดาคู่ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าศาลเจ้าหลักนะ โดยมีความเชื่อว่าเป็นแหล่งขอพรให้มีพลังและกำลังใจอย่าลืมแวะมาขอพรกันได้นะคะ
รับพลังเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยว ไปกันต่อนะคะ สวยงามมากๆเลย มีความรู้สึกแบบคล้ายกับนิโก้อะทุกคน เพราะว่าตัวอาคารเขาจะมีแบบสีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปกัน
ว่ายังแดงอยู่นะ
ใช่ อันนี้ก็ขึ้นมาด้านบนนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ อันนี้เป็นศาลเจ้าหลักนะคะ ด้านหลังก็มีใบไม้เป็นสีสวยงามมากๆเลย ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณศาลเจ้าเล็กๆนะคะ ที่อยู่ถัดจากศาลเจ้าหลักนะ ก็ด้านหลังเขาก็จะมีต้นโมมิจินะคะ ที่ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็แห้งแล้ว เริ่มหย่อยแล้ว แล้วก็ร่วงมาแล้วนะคะ นี้เราก็จะเห็นคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเดินมา ทำการสักการะนะคะ ขอพร บางท่านก็กำลังจะเดินกลับไปนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำมากๆแล้ว วันนี้ก็อิ่มบุญอิ่มตาอิ่มใจกับความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีของประเทศญี่ปุ่นค่ะ โอ้มีความเหนื่อยนิดนึงนะคะ ตอนนี้สาวแซ่บก็เดินวนขึ้นมานะ เพราะว่า เห็นสเตติวนะคะ รูปปั้น แต่ก่อนไปรูปปั้นเนี่ย แวะ ชมความงามของใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้ก่อนนะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะไป ดูตรงรูปปั้นกันนะคะ ว้าว ทุกคนเดินแล้วก็หอบนะ ดูเหมือนว่า จะไม่สูง แต่สูงเหมือนกัน เดี๋ยวต้องวนไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องถ่ายอีกด้านหนึ่ง ก็จะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีอยู่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้แหละ แสงเริ่มหมดแล้ว โอ้ สวยนะคะ ขาดแต่แสงแดดนะเนี่ย มาเย็นไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้สวยจริง ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่อยู่ด้านหลังรูปปั้นนะ สวยมากเลย มีต้นไม้นะคะ แล้วก็คนก็น้อย เราก็เลยได้มาถ่ายภาพที่นี่กัน
สำหรับการเดินทางนะคะ เพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟมาลงที่สถานีเซบูชิชิบุ ต่อจากนั้นก็สามารถนั่งรถบัสนะคะ มาลงที่สุดสายเลย ลงที่ป้าย mitsumine จินจา โดยใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะครบทุกภาคส่วนนะคะ บริเวณ mitsumine จินจะเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับไปที่รถแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงจะ happy นะคะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ